สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าการหนีเออหนีพนักงานใช่ไหมเป็นการหนีกัปตันเรือเรือดำน้ำนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าจ้าไปกันเลย เอาล่ะดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเอ้ยหน้าเขาจะดูน่ากลัวนะเนี่ย เขาควรที่จะเป็นกัปตันเรือหรือเปล่าอ่ะโอ้ยแต่ว่าเอมมี่ว่าไม่ควรที่จะเป็นกัปตันเรือเลยสักนิดโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่ เข้า เข้ามาแล้ว โอเค แล้วไงต่ออ่ะ อุ้ย ดูดิ จุด save ของเราเป็นหน้าแบบว่า โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ เขาบอกว่าช่วยพวกเรา ช่วยพวกเราเหรอ ช่วยด้วย พวกเราอะไรสักอย่างข้างหลังคุณ เฮ้ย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  เฮ้ย อ่านไปปุ๊บ หันหลังปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้แม่เจ้า นี่ นี่อะไรกันน่ะ นะ เฮ้ย นี่มัน นี่นี่นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด shift lock ก่อนได้ไหมเนี่ย เปิดได้ไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเอมมี่อะเปิด shift lock สักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ โอเค เอาเปิดไม่ได้หรอ เอาหมายความว่าไงอะ ทำไมเปิดไม่ได้อะ คือ คือ คือไงเนี่ย เอ้ย ก็คงไม่เป็นไรหรอก โอเค เฮ้ย เอมมี่ต้องกระโดดไปแบบว่า แบบต้องแบบกระโดดไปโดยไม่มี shift lock หรอเนี่ย โอเค ไปก็ไป เอ้ย เอา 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 สะ สะดุดท่อ สะดุด สะดุดท่อเฉย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ โอ้ย เมื่อกี้ท่อพ่นไฟออกมาได้ด้วยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไปทุกคนไปไปไปเอมมี่อ่ะจะต้องไปต่อแล้ว เร็ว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  อุ้ย อุ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดูดิ ฟันข้างล่าง แล้วก็อะไรเนี่ย หนอนเอ้ย เอ้า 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 ตก ตกเฉยเหรอ อะไรกันเนี่ยปะโถเอ้ย เฮ้ย เอามา โอเค เอมมี่ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว นี่นี่นี่ผ่านมาอย่างแบบว่าง่ายได้ ง่ายได้ เฮ้ย เดี๋ยวเวลา save แล้ว save แล้วเรามาเจอกับด่านนี้อ่ะ ดูดิ เฮ้ยเขาบอกว่าให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่ง เดี๋ยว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 ยังไม่ตั้งหลักอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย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  นี่ไง เอมมี่รู้แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าให้เราวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยจะจะช่วยช่วยด้วยเฮ้ยวิ่ง วิ่ง ทางออกมันอยู่ตรงไหน เหมือน เหมือนกับว่ามันวนอยู่แค่นี้ไม่มีทางออกเลย โอ้ยทำไงดี ทำไงดี เฮ้ยเราจะวิ่งไปตรงไหนได้ล่ะเนี่ยโอ้เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้ เอมมี่หาทางออกไม่เจอเลย ดูสิ เนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้ ไอ้ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราปีนเราปีนรถได้โอเคปีนรถได้ฮะฮะฮะเอ้าเอาเดี๋ยว อ๋อเหยียบก้อนเนื้ออันนั้นปุ๊บมันจะแบบโอ้ยทำให้เรามากลายเป็นแบบนี้นี่เองตุยเย่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่แล้วไม่แล้วเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเอือ อือเหือ อือเหืออือเหือไปกันเลยทีเดียวนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อือเหืออีกแล้วอะ เฮ้ย ไหนดูทางหน่อยสิว่าทางมันเป็นยังไง อืมมันเป็นยังไงกันอ่ะเนี่ย งั้นเอมมี่เขาวิ่งไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันเนอะ โอเคทุกคนเอมมี่หาทางออกมาโดยเรียบร้อยแล้วโอ้ยกว่าจะหาทางออกเจอเนี่ยนะนานนานโอเคไปกันต่อเอ้ยโอ้โห เปิดประตูออกมาไม่ให้หยุดหายใจมั่งเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว มันมีสิ่งที่ใหญ่กว่านักมันมีสิ่งที่ใหญ่กว่าหัวหน้ากัปตันเรือก็คือปลาหมึกยักษ์โอ้ยโผล่มาจากท้องทะเลโอ้ยไม่ใช่ทะเลแล้วมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลโอเคไปต่อเอือ เอา สะดุดท่ออีกแล้วอ่ะโอ้ยสะดุดท่อแค่นิดเดียวมันก็เป็นอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ยเออเราจะต้องทำการเลาะมุมไป อึบ อึบนี่ step ของเอมมี่เป็นไงเป็นไงโอเคไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน นี่มันห้องอะไรกันเนี่ยอุ้ยข้างล่างมีฟันแหลมๆอยู่ด้วยเราอยู่ในปากใครสักปากนึงแหละเอือ เอา ตุยอีกแล้วเฮ้ยทำไงดีอะเนี่ยเป็นหอยเป็นเป็ดกับกาบแล้วก็หอย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาหมึกหน้าเนื้อ โอ้ยหน้าปลาหมึกหน้าปลาหมึกดูโหดเหี้ยมมากเลยอะเขาจะทำอะไรกับพวกเราเหรอเนี่ยโอเคเฮ้ยเข้ามาแล้ว โอ้ ในท้องปลาหมึกปลาหมึกมีฟันแหลมๆด้วยเหรอปลาหมึกมีฟันไหมอะเนี่ยปกติไม่มีหรือมีงั้นนะเอ้ยเอมมี่ก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะปลาหมึกกลืนสมอเรือเข้ามาเลยเหรอเอือ โอ้ยตุยอีกแล้วปะโถเอ้ยง่ายว่าจะโชว์ step ให้ทุกคนดูหน่อยไม่ทันแล้วล่ะฮึบ อึบ นี่ตรงนี้เป็นหอยอีกแล้วโอ้ยปลาหมึกกินหอยด้วยเหรอแล้วปลาหมึกกินอะไรอ่ะสาหร่ายเปล่าตรงนี้นี่ checkpoint checkpoint โอเคหอยกันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในท้องปลาหมึก มีสาหร่ายด้วยโอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ยท้องปลาหมึกบรรจุได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันคล้ายๆฟันเลยแต่ว่า สิ่งที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็คือปาก ที่มีฟันนะและตรงนี้คืออะไรกันล่ะเนี่ยโถเอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหนวดปลาหมึกมันสามารถงอกออกมาจากท้องของมันได้ด้วยเหรอโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวอึบอึบเอออือฮือแล้วฉันก็ตายอีกแล้วโถเอ้ยเราตายอีกแล้วอ่ะดูสิโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อึบอึบสิอึบเออนี่โอ้ยข้างล่างโอ้ยเมื่อไหร่เอมมี่จะสามารถผ่านไปได้สักทีนึงล่ะเนี่ยฮะอยากจะออกไปหาแม่เร็วๆจังต่อไปนี้อ่ะเอมมี่อ่ะจะไม่เข้ามาในนี้อีกแล้วฮึบ อึบอึบสิอึบเออแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในท้องปลาหมึกไอ้ ตรงนี้ ฮึบนี่ฮึบ ฮึบสิฮึบ อึบเออได้แล้วได้แล้วโอเคนี่มันปลาดาวนี่นาโอ้ยน่ากลัวฮึบ โอ้ยแม้กระทั่งปลาดาวมันยังหมุนได้โอ้ยอย่าพ่นนะอย่าพ่นนะอย่าพ่นนะอึบดีได้แล้ว checkpoint โอ้ยอย่าบอกนะว่าทางนี้มันเป็นทางโอ้โหแมลงวันโอ้ยปิดจมูกอึบ ช่วยด้วย ฮะ ฮะ นี่เรามาอยู่ที่ไหนอะเนี่ย อ๋อเราออกมาแล้วสินะโอเคออกมาจากท้องปลาหมึกนั่นแล้วโอเคไปกันต่อดีกว่าอึบ อึบอ้าว อ้าวขาไปสะกิดอะไรเนี่ยเฮ้ยนิดเดียวเองก็ไม่ได้แฮะโอเคไม่โดนก็ไม่โดน งั้นเอมมี่ว่าเอาใหม่ดีกว่าฮึบ อึบนี่มาแล้วนี่เอาเอาเวลา save แล้วหัวเราะด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทางนั้นไม่ได้งั้นเราก็ไปทางนี้ดีกว่าเอ้ยกระเป๋าเป้เออ ตุย game over <laughs> ยังไม่ over หรอกเรายังมีชีวิตอยู่ อึบกระเป๋าเดินทางกับเป็ดกับกาบแล้วเข้าเป็ดกับกาบหันมาหันมาอึบ อึบสิอึบอึบนี่เป็นไง step ของเอมี่เอ้ยนี่มีกี่คนเนี่ยฮะยืนตรงนู้นคนหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้อีกคนหนึ่งโอ้ยเป็นผีใช่ไหมเนี่ยโอเคน่าจะเป็นผีจริงๆนั่นแหละเราควรรู้ไว้แต่แรกแล้วโอเคเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เอมี่สะดุดอะไรเนี่ยแหละมันคือลวดลายเหมือนสมองเลยอะหนุยน่ากลัวมีสาหร่ายงอกมาตรงนี้ด้วยอะเฮ้ยโอ้ยจะน่ากลัวไปไหนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ โว้ยแม่จ๋าหนูกลับมาแล้วแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยู่นี่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบ อึบนี่นี่นี่ step นินจา step นินจาอึบนี่เป็นไงเป็นไงนี่ save เรียบร้อยตรงนี้โอ้ยนี่นี่นี่เป็นกลวยในน้ำอึบ โอเค เฮ้ย ลาก่อนนะ เกาะแห่งความตาย เอ้ย ไม่ใช่ดิ เกาะแห่งความมืด แห่งความตุยนั่นเอง โอเค ไปกันต่อ เอ้ย ในที่สุดเราก็ออกเดินทางมาสำเร็จสักที เฮ้ย มันมีปุ่ม YouTube ให้เลือกอีกแล้ว โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคน สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอมมี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้เอมมี่อ่ะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละ บายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าทุกคน